วันนี้มี สี่คนก็สอนสี่คนก็ได้ คนที่เข้ามาทีหลังรอเช็คชื่อรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนเลยแล้วกัน ถึงเวลาแล้ว เนื้อหา ไม่เยอะ มีแค่เรื่องเดียวก็คือฟังก์ชันเชิงเส้น เรามาดูที่ฟังก์ชันเชิงเส้นของเราก่อน ฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ มันจะเป็นสมการที่มันอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ ab เป็นจำนวนจริง แล้วก็ a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ ฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกราฟเส้นตรง ถ้าเราเจอกราฟเส้นตรงเราก็จะรู้ทันทีว่ามันเป็น ฟังก์ชันเชิงเส้น แล้ว ในฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ย อ้าว หาย ลืมเปิดไมค์เหรอ โอเคเมื่อกี้
ลืม
อ่ะมาดูใหม่
มาดูใหม่
อ่า ฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ มันก็คือฟังก์ชันที่มีสมการที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ a b เป็นจำนวนจริง แล้วก็ a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ ถ้าเราเห็น ฟังก์ชันเชิงเส้น ถ้าเราได้ยินคำนี้มันจะแปลว่าฟังก์ชันนั้นจะเป็นฟังก์ชัน เส้นตรงนะคะ แล้วก็ รูปลักษณ์ของกราฟอ่าเขาจะ บอกสมการมา มันจะอยู่ในรูปนี้ ถ้าเราเจอ สมการที่มันอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b อันนี้คือฟังก์ชัน เชิงเส้นนะคะ เรามาดูตัวอย่าง fx เท่ากับ สอง x บวก สาม ส่วนที่มันเป็น a a มันก็คือ สอง ก็คือค่าตรงนี้ เมื่อเราเปรียบเทียบกับ รูปแบบของฟังก์ชันเชิงเส้น แล้วก็ b อ่า b ของเราก็คือสามนะคะ มาดูข้อที่สอง f x เท่ากับห้าลบสาม x ถึงมันจะสลับที่กันอยู่ มันก็ยังเป็นฟังก์ชันเชิงเส้น แค่มันเปลี่ยนที่กันอยู่ a เนี่ย มันก็คือลบสามส่วน b เนี่ยก็คือห้าเรามาดูข้อที่สาม f x เท่ากับสี่ข้อนี้ a มันจะเป็นศูนย์เพราะว่าไม่มีอ่าเราเห็นตามรูปแบบของมันเลย มันจะไม่มี a ax แล้วก็ b จะมีค่าเป็นสี่นักเรียนจะเห็นว่าในกรณีที่ a มันเท่ากับศูนย์ก็คือกรณีข้อที่สามนะคะ เราจะเรียกฟังก์ชันนั้นว่าฟังก์ชันค่าคงตัว ถ้ามันมีรูปแบบนี้นะ อ่าในในข้อนี้มันจะเป็นฟังก์ชันค่าคงตัว เรามาดูลักษณะกราฟ ลักษณะของกราฟเชิงเส้น รูปแบบที่หนึ่ง a มากกว่าศูนย์ a มากกว่าศูนย์อย่างเช่น y เท่ากับสอง x บวกสี่ y เท่ากับสอง x บวกสี่เนี่ย กราฟมันจะ a ค่า a มันจะเดี๋ยวนะคะนี่นะค่า a อ่า เรามาดูอันแรกใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยสัญญาณมันนะคะ ค่า a มากกว่าศูนย์ตัวอย่างเช่น y เท่ากับสอง x บวกสี่ในกรณีนี้กราฟมันจะทำมุมแหลมกับแกน x ในทิศทวนเข็มนาฬิกา เราก็จะได้กราฟดังรูปเลย มันทำมุมแหลมแบบนี้ อ่ามาข้อนี้ครูลืมเขียนใหม่ มาดูข้อที่สอง y เท่ากับลบสอง x บวกสี่ ในข้อนี้ กราฟมันจะทำมุมแหลมกับแกน x แต่ว่าจะเป็นในทิศตามเข็มนาฬิกา แล้วในกรณีสุดท้ายที่มันเป็น a เท่ากับศูนย์อย่างเช่น y เท่ากับสองเนี่ย กราฟมันจะขนานกับแกน x นะคะ มันจะได้แบบนี้ออกมา เรามาดูวิธีการคิด อันนี้ครูจะสอนวิธีการคิด การพลอตกราฟลงบนกราฟนะ เรามาดู อันนี้เป็นวิธีการสามารถกลับไปดูได้อีกทีหนึ่งนะ อ่า เรามาดูว่าเราจะวาดกราฟ f(x) เท่ากับ สอง x บวกสาม ยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องให้ x มันเท่ากับศูนย์ เพื่อหาจุด y เราก็จะจะได้เป็น y เท่ากับสองคูณกับศูนย์บวกสามตรงนี้ แล้วเราจะได้อีกจุดหนึ่งขึ้นมาก็คือจุดสามเราก็จะหาจุดได้ทั้งสองจุดที่สามารถนำไปพลอตบนกราฟได้ก็คือจุดศูนย์ สาม อันนี้คือจุดแรก แล้วเราก็ต้องมาหาจุดตัดบนแกน y ทีนี้ อ่า เรามาหาจุดตัดก่อนอ่า อันนี้จะเป็นจุดตัดบนแกน x นะคะ เมื่อกี้คุณพูดผิด อันนี้
อันนี้
เราก็จะให้ y เป็นศูนย์แค่สลับกัน การหากราฟก็คือให้มันเป็นศูนย์เพื่อเราจะได้จุดหนึ่งขึ้นมา แต่ก่อนอื่น เราต้องจัดรูปอ่าฟังก์ชันของเราใหม่ก่อน ก็คือตอนแรกมันเป็น y เท่ากับ สอง x บวกสาม เราก็จัดรูปใหม่จะได้เป็น y อ่าเป็น x เท่ากับ y ลบสามส่วนสอง
สอง
แบบนี้
แบบนี้
เราก็นำตัวนี้นะคะมาคิด
คิด
อันข้างล่างก็จะได้เป็น
ก็จะได้เป็น
แทนค่า y เป็นศูนย์ลบสามส่วนสองอ่ะ
อ่ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
นะมันจะได้
มันจะได้
ออกมาเป็นจุดลบสามส่วนสองแปลว่า
แปลว่า
อีกจุดหนึ่งมันก็คือจุดลบสามส่วนสองแล้วก็ศูนย์อันนี้จะเป็นจุดตัดบนแกน x ค่าข้างบนเป็นจุดตัดบนแกน y
ค่าข้างบนเป็นจุดตัดบนแกน y
เราก็จะได้จุด
เราก็จะได้จุด
อันนี้เป็นจุด
อันนี้เป็นจุด
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
แล้วข้างล่าง
แล้วข้างล่าง
จุดลบสามส่วนสองก็คือจุดตรงนี้
ก็คือ จุดตรงนี้
ลบสามส่วนสอ
ลบ สามส่วนสอง
ง ศูนย์
ศูนย์
แค่นี้เรา
แค่นี้เราก็จะ
ก็จะสามารถหาจุดตัด
จุดตัด
หากราฟวาดกราฟออกมาได้
หา ออกมาได้
อันนี้เป็นวิธีคิดที่เราใช้ในห้องสอบได้นะคะ
นะคะ
อ่า เราจะใช้วิธีคิดนี้ในห้องสอบ
สอบ
แต่ว่า
แต่ว่า
วิธีคิด
คิด
อีกวิธีหนึ่ง
หนึ่ง
ถ้าเราเจ
ถ้าเราเจอ
ถ้าเราขี้เกียจคิด
คิด
อันนี้จะเป็นวิธีขี้เกียจคิดสำหรับการทำแบบฝึกหัดเท่านั้น หรือว่าใช้ในการตรวจสอบ เราจะใช้ในการตรวจสอบนะคะ
นะคะ
สมมติว่าเราคิดออกมาแล้วเรากลัวว่าเราจะพอดกราฟไม่ถูกเราก็ใช้ตัวช่วย
ช่วย
อย่างเช่นข้อนี้นะ
นะ
เราจะใช้โปรแกรม GeoGebra เราก็แค่นำค่าของมันเข้า เมื่อกี้โจทย์เขาให้ y เท่ากับลบ
ลบ
หนึ่งส่วนสอง x
x
อันนี้จะเป็นการตรวจสอบว่ากราฟที่เราวาดมันถูกไหม มัน
มัน
อ่า
อ่า
โปรแกรมนี้จะ
จะ
ใช้ได้วาดกราฟได้ทุกรูปแบบนะ
นะ
อาจจะไม่เหมือนในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ แต่ว่าก็ใช้ได้อ่ามาดู
มาดู
ค่า y อีกตัวหนึ่ง y เท่ากับลบ
ลบ
หนึ่งส่วนสี่ x
x
กราฟมันออกมาแบบนี้
แบบนี้
แล้วจุดสุดท้ายที่อยู่ในโจทย์เมื่อกี้ก็คือ y
y
เท่ากับ
กับ
ลบ
ลบ
หนึ่ง
หนึ่ง
ส่วน
ส่วน
หก
หก
x
x
เราจะเห็นได้ว่ากราฟทั้งสามอันเนี่ย มันจะลู่เข้า มันจะลู่เข้าแกน
แกน
x นะคะ เราก็จะได้กราฟ
กราฟ
แบบนี้เลย
เลย
อันนี้เป็นเพียง
อันนี้ เพียง
การใช้
การใช้
แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในการคิดของเรา แต่ว่าไม่สามารถใช้เป็นการคิดหลักได้สำหรับการทำในห้องสอบนะ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ช่วยตอนที่เราทำแบบฝึกหัด วิธีคิดก็อันที่ครูสอนไปอันนี้อันนี้เลยนะคะ ใช้วิธีนี้ในการพอตกราฟ เรามาดูว่ามันจะประยุกต์ใช้ยังไง อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ปิดล้อมด้วยแกน x แล้วก็แกน y บนอาจจะมีเส้นตรง y เท่ากับลบ สาม x บวกหก มันจะมีค่าเท่าใด มันจะมีค่ากี่ตารางอ่าก่อนอื่นที่เราจะทำเราก็ต้องหาจุดตัดแกน x แล้วก็แกน y ของสมการนี้ออกมาก่อน การหาจุดตัดแกน x ทำได้ง่ายๆก็คือแทนค่า y เท่ากับศูนย์แทนค่า y เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการ y บวก สาม x เท่ากับหกตามโจทย์ข้างบนนะ มันก็จะได้เป็นศูนย์บวก สาม x เท่ากับหก x จะมีค่าเป็นหกส่วนสามแล้วก็อ่ะเราจะได้จุดตัดแกน x ก็คือจุดสองศูนย์อันนี้คือจุดตัดบนแกน x นะคะ แล้วเรามาดูที่จุดตัดบนแกน y ว่ามันจะเป็นยังไง จุดตัดบนแกน y เราก็แทนค่า x เท่ากับศูนย์ก็แทนลงไปเลยในสมการจะได้ว่าเป็น y บวกสามคูณศูนย์เท่ากับหก y จะมีค่าเป็นหกจุดตัดแกน y ก็คือจุดศูนย์หกเราได้จุดสองจุดออกมาก็คือจุดสองศูนย์แล้วก็จุดศูนย์หกเราสามารถนำไปแทนค่าในการพอตกราฟได้อ่าจุดนี้จะเป็นจุดศูนย์หก
หก
จุดนี้นะ
นะ
ส่วนจุดนี้จะเป็นจุด
จุด
สองศูนย์นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมที่เราต้องการออกมา
ออกมา
เราได้รูปสามเหลี่ยมที่เราต้องการหาในข้างต้นเขาบอกว่า
บอกว่า
ให้เราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราก็ได้มันออกมาแล้วนะคะ
นะคะ
ต่อมา
ต่อมา
เราก็ต้องเอาสูตร
เราก็ต้อง สูตร
พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง
สอง
คูณ
คูณ
ฐาน
ฐาน
คูณสูง
คูณสูง
ก็แทนค่า
ก็แทนค่าลงไป
ลงไป ฐานมันก็คือตรงนี้
ฐาน ตรงนี้
ส่วน
ส่วนสูงก็คือตรงนี้
สูง ฐานก็คือสอ
ฐานก็คือสอง
คูณกับ
คูณกับสูงก็คือหก
จะได้เป็น
ได้ เป็นหก
หกตาราง
ตารางหน่วย
อันนี้เป็นโจทย์ประยุกต์
อันนี้เป็น โจทย์ประยุกต์
อ่า
อ่า
อันนี้
อันนี้
ทีนี้เรามาดูว่า
ว่า
จุดที่เขากำหนดให้บนกราฟ y เนี่ย
เนี่ย
มันจะอยู่บนกราฟ y ไหมจุดนี้ จุดอ่ามาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจุด
จุด
ลบสามสิบ
สิบ
เมื่อ y เท่ากับสอง x บวกสิบหก
หก
เรามาดูว่ามันจะอยู่บนกราฟไหม
ไหม
ก็คือ
ก็คือ
เอาค่าตัวนี้นะคะ มาแทนในสมการนี้ แทน
น
ลบสาม
ลบ สาม
แทน
แทน
x เท่ากับ
กับ
ลบสาม
ลบ สาม
แท
แท
น
น
y เท่ากับสิบ
สิบ
ลงไป
ลงไปในสมการ
มันจะเป็น
มันจะเป็น
สิบเท่ากับ
กับ
สองคูณกับ
กับ
ลบสาม
ลบ สาม
บวกกับสิบหก
บวก กับ สิบหก
จะเห็นว่า
จะเห็นว่า
ทั้งสองฝั่งเนี่ย มันมีค่าเท่ากันเลย แสดงว่า
แสดงว่า
มันเป็นจริง
จริง
เราก็จะรู้ว่า
ว่า
จุดลบสาม
จุด ลบ สาม
สิบ
สิบ
อยู่
อยู่บน
บน กราฟ
กราฟ
y
y
มาดู
มาดู
ข้อที่
ข้อที่
สอง
สอง
จุดศูนย์ศูนย์เมื่อ y เท่ากับสอง x ลบหนึ่ง มาดูว่ามันจะอยู่บนกราฟไหม ก็แค่แทนค่า x เท่ากับศูนย์แล้วก็ y เท่ากับศูนย์ลงไปนะคะ แทนลงไปในสมการเลยก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์เท่ากับสองคูณศูนย์ลบหนึ่งค่าที่มันได้ออกมาฝั่งนี้มันเป็นศูนย์ฝั่งนี้มันเป็นลบหนึ่งข้อนี้มันไม่เท่ากัน แสดงว่าจุดศูนย์ศูนย์มันจะไม่อยู่บนแกน
แกน y
y อ่า มันจะไม่อยู่บนกราฟ y ขอโทษค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่อยู่บนกราฟ y นะคะ
นะคะ
มาดูโจทย์ประยุกต์อีกข้อหนึ่ง ข้อนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับการหาดอกเบี้ย ทุกเรื่องมันสัมพันธ์กันหมดนะคะ เรามาดูเขาบอกว่ายอดขายสินค้าชนิดใหม่ของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นต่อปี ถ้าบริษัทต้องการให้มียอดขายเพิ่มขึ้นปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายปัจจุบัน ให้เราเขียนความสัมพันธ์ของยอดขายสินค้าในแต่ละปี แล้วก็หายอดขายของบริษัทในอีกสิบปีข้างหน้า มาดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้เราเขียนความสัมพันธ์ ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดตัวแปรของเราก่อน ให้ x เนี่ยแทนจำนวนที่ปีที่เราขาย แล้วก็ fx แทน ยอดขายสินค้า อ่า แค่นี้ เราก็จะได้ วิธีการคิดมันจะเป็นแบบการหาดอกเบี้ยร้อยละ fx แทนยอดขายสินค้าในแต่ละปีที่เราต้องการหา สินค้าต้นของเราก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้น อย่างน้อยๆทุกปีมันจะได้เท่านี้นะคะ อย่างน้อยๆเลย มาดูทีนี้มันจะเพิ่มขึ้น ก็คือส่วนข้างหลังนี้เอง เขาบอกว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากยอดขายยอดขายสินค้าเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้น ปีหนึ่งมันเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือ เจ็ด หารด้วยหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง x ก็คือจำนวนปีที่มันขายนะเราก็ข้อที่สอง เมื่อกี้เราได้ความสัมพันธ์แล้ว เรามาหายอดขายของบริษัทในอีกสิบปีข้างหน้าก็ยกความสัมพันธ์อันเมื่อกี้มาเลย fx จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นก่อนแล้วก็จำนวนที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คือ เจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยคูณกับอีกสิบปีข้างหน้า แค่นี้เราก็จะรู้ว่าในสิบอีกสิบปีข้างหน้าบริษัทนี้ ยอดขายจะเพิ่มขึ้นกี่ชิ้นต่อปี แล้วก็คูณกันเรียบร้อยจะได้เป็นหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยชิ้น แค่ในปีที่สิบเขาจะสามารถขายสินค้าได้หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยชิ้นต่อปี แค่ในปีที่สิบนะ ไม่ใช่ปีรวมกัน ก็ให้นักเรียนทำอันนี้
อันนี้ครูเขียนผิด
แบบฝึก
แบบ ฝึกที่
ที่ exercise ที่ สองจุดสอง ข้อหนึ่งใหญ่
ใหญ่
ไปถึงข้อสี่เนี่ย
เนี่ย
ให้เราทำเฉพาะข้อคี่แล้วก็ข้อห้าใหญ่ก็มันมีข้อเดียว
เดียว
เราสามารถใช้โปรแกรมที่ครูแนะนำในการพอดกราฟได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ
เยอะ
นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวครูขอ
ครูขอเช็คชื่ออีก
เช็คชื่อ มีใครสง
ใครสงสัยอะไรไหม
นักเรียนสง
นักเรียนสงสัยอะไรไหมเอ่ย อันนี้ครูสอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะส่ง
สไลด์นี้ลงไป
สไลด์ นี้ลงไปใน
ในไลน์ให้
ไลน์ให้
นะคะ
นะคะ
ถ้าไม่มีใครสงสัย
ถ้าไม่มี ใครสงสัยก็สามารถออก
ห้องได้